มื้อนี้พวกเราเก็บแตงโมฝั่งนี้ค่ะพี่น้อง อีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ ก็เริ่มจะสุกแล้ว เริ่มจะแดงแล้วค่ะ ก็เลยมาเก็บแตงโมช่วงเย็นๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นแดดก็ยังร้อนแรงอยู่เด้อค่ะ
ได้เดี๋ยวกระสอบมาเสียวเหรอ
หน่อยๆเห็นบ่บาวนุ่งฝั่งนี้
อืมน้อย แกธรรมดาแล้วเนาะมันนี่แหละน้อยเด้อ
อ๋อ
ก็ต้องคือกัน
ฝั่งนี้จะหน่วยน้อยก็ฝั่งพุ่นเนาะค่ะพี่น้อง ตอนคลิปที่แล้วฝั่งพุ่นเพิ่นจะลูกใหญ่กว่าเนาะ เออลูกนี่ก็ใหญ่อยู่เด้อหาว่า
เพราะแต่เราต้องเอาขึ้นมาไว้
อ๋อเพิ่นบ่ทันได้สุกมันบ่ลูกนะ อ๋อ
บ่สุกเดี๋ยวค่อยบอก นี่นะมันสุกนี่
ฮะ
มือมันตายหนวดมือหนวดมันตายหนวดข้างคนมันตาย
อ๋อ
สุก
โอเค
อันนี้คือเน่า
อันนี้จะใส่กระสอบบ่
อืมเน่า
โอเค มาดูว่านี่
นี่มันตายหนวดมันตายเอิ้นเป็นหนวด
แบบเนี้ย เป็นหนวดจังเสียขาตายกะคือ
นี่ หัวมัน
แตงโมเขาสุกแล้วเนาะแดงแล้วว่าสั้นเพิ่นว่า
นี่ มันก็หน่อยมันบ่ได้หน่อย
แดงได้ที่แล้วเราก็จะเก็บไปเด้อบัด
อันนี้เห็นน้ำมันตายทีนี้มันกำลังระสุกอยู่เป็นกระดานเป็นเกลือ
ได้แล้ว <laughs> แต่ว่าเอาไปรอบที่แล้วน่ะขายเบิดภายในวันเดียวเลยค่ะ
แป๊บเดียวเว้ย
เออ
อันนี้ก็เฮ็ดไปจากหน่วย สิบหน่วยสามหน่วยพุ่นละวะ
<laughs> เพราะว่าขายถูกค่ะพี่น้องไม่ได้ขายแพงเนาะ
สิบหน่วยซะ
ใส่ถุงไปถุงละซาวหรือว่าแล้วแต่ลูกค้าสิเอาร้อยหนึ่งจังซี่เขาก็ เอารวมกันให้แบบผสมให้หน่วยเล็กหน่วยใหญ่หน่วยน้อยจังซี่ไหมคะ
ไปซอกเอาได้เลย
<laughs> ต้องหาเอา บ่ดกนะคะแตงโมบ่ค่อยดกปานใด
พอดกได้เป็นหัว อ่ะบ่ว่าเนาะเฮาบ่ได้ฉีดให้ฉีดปูฉีด
ใช่
ไอ้บ่ได้ฉีดยาคือพันนะ
เฮาบ่ได้ฉีดยาค่ะ
เอาฉีดยาคือพันเดี๋ยวบ่ว่าแล้วเดี๋ยวว่าจะดกหน่อยบักเหงื่อพุ่นแล้ว
<laughs> เฮาบ่ได้ฉีดยาค่ะพี่น้อง มาเก็บต่อเด้อเก็บนำกันไปเรื่อยๆจ้ะ
เพราะว่าบ่เก็บเลยน้ำมันท่วมไอ้จังนั้นฝนตกมามัน น้ำมันให้มันเน่า
อืม
แดงเบิด แดงนี่ มันเน่าสองหน่อยว่าเน่าซุกมันซุกน้ำเน่านะ
สุกโพดแล้วก็เน่าอีก
ซุกมันเน่า
อืม แตงโมเขาก็เน่านำเด้อพี่น้อง เทื่อเพิ่นสุกก่อนบัดนี้เราบ่เห็นเนาะ เน่าเลยอืม
เกิน เกิน
มา
เออซุกทิ่มเน่าเลย
เน่าเลย
หน่อยนี่เน่าแล้วหน่อย
แล้วบ้านหนูเพิ่นจะปิดไว้แล้วให้เฮา ย่างมาเก็บเอาค่ะพี่น้องบางเทื่อเฮาก็เบิ่งบ่ค่อยอันนี้เนาะเพิ่นย้านมันบ่สุกว่าซั่น จะเก็บไปไว้ให้เรา
พนักงานบ่ทำงาน
บ่าวนุว่า ย้านว่าบ่สุกเนาะย้านลูกค้าว่าจั่งซี้แหมเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเพิ่นจะปิดเอง ให้เราเก็บออกมาวางไว้ให้เพิ่นจั่งซี้แหม เก็บเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ก็คือแตงโมบางส่วนก็ยังบ่ทันได้สุกเนาะค่ะเดี๋ยวพวกเราก็จะเอา
เอาสอบมา
แตงโมที่พวกเราเก็บไว้นะคะจะเอากระสอบมาใส่ค่ะพี่น้องจะเอาเข้าในบ้านนำเนาะ เอาไปให้แม่ย่าขายในบ้าน ตอนนี้เราก็จะเก็บใส่กระสอบจ้ะพี่น้อง
อืม
มีแต่หน่วยน้อยๆน่ารักตะมุตะมิค่ะพี่น้อง
อืม ก็ไปเอาตัวนั้นมาก่อน อืม ตัวสมสาร ไป ไปปุย สู นี่อีกกระสอบนึง โอ้ยเฮ้ยวิทย์ ไปไป เราสอบเลยไปเลย เออ บืด อยู่เทงพี่ขึ้นมาเบิ่งไง เออ